ข่าวดี มีเฮแน่นอน ประกาศแล้ว เงินดิจิทัล 10,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ฟังรายละเอียดด่วน ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ประกาศแล้ว เงินดิจิทัล 10,000 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่านโยบายเงินดิจิทัล 10,000 คือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิม เพื่อประโยชน์ขององค์การพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตังโดยจะแจกเงินผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้าน มีเงื่อนไขดังนี้ ประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไป รวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่นคนพิการ คนชรา ได้รับเงิน 10,000 บาท เข้าดิจิทัลวอลเล็ตแบบเต็มจำนวนไม่หักลด ไม่ต้องลงทะเบียนเพราะระบบผูกกับบัตรประชาชนแต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหาสามารถใช้เลขบัตรประชาชน พร้อมโค้ดส่วนตัว ซื้อของภายในรัศมี 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน จะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้น หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าสามารถขยายได้แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่ หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้านจำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้น และหากกลุ่มนี้ไม่กลับไปใช้สิทธิที่บ้านก็จะถูกตัดสิทธิทันที ใช้ให้หมดภายในระยะเวลา 6 เดือนจะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้ ใช้ในเทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ใช่แอปเป๋าตัง คาดเริ่มใช้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เงินดิจิทัล 10,000 ซื้ออะไรได้บ้างและทำให้ผู้ปกครองหลายท่านเฮ เพราะสามารถแบ่งจ่ายไปชำระค่าเทอมให้บุตรหลานได้ อีกทั้งยังใช้ดาวน์รถได้อีกด้วย ใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิดตั้งแต่ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ หรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้น รวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่ง แต่ยกเว้นอบายมุขเช่นบุหรี่สุรายาเสพติด ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ จ่ายค่าเทอมได้ ดาวน์รถได้ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ระหว่างรับฟังความเห็น เงินดิจิทัล 10,000 ซื้อทองได้ไหม อาจไม่สามารถซื้อทองคำได้ด้วยเช่นกัน ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร กดติดตามกันไว้นะคะ ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ